อันนี้ก็ลงเสร็จแล้ว ครับ ลงเสร็จแล้วก็พามาดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณสัก น่าจะหกโมงหกโมงยัง
ใกล้
ใกล้แล้ว <coughs> วันนี้ฟ้าก็ค่อนข้างจะสวย ค่อนข้างจะสวย ไม่มืดครึ้มไม่แดดมากเกินไป อันนี้เป็น ทิวทัศน์ที่ อ่างน้ำค้อศรีราชา นะครับ ก็จะมี พื้นที่ทำมาหากินรอบอ่างเลย มีพื้นที่ทำมาหากินรอบอ่างเลย ตอนนี้ลงมาอยู่ข้างล่าง แสงก็เลยจะโดนบังข้างหลังก็จะเป็นขอบอ่าง เพราะว่าตอนนี้น้ำลงเยอะมาก สังเกตจาก รอบๆขอบข้างก็จะมี ประชาชนนะครับ มาทำมาหากิน ตกปลาบ้าง มาวาง อุปกรณ์ดักปลาอะไรต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายนะครับ ฝั่งนี้ หน้านี้น่าจะเป็นหน้าที่ปลากำลังชุม เพราะว่าขอบขอบอ่างเนี่ยจะมีรถจอดเต็มเลย ตอนนี้ก็ดูจากสภาพที่อันนี้อยู่ในอ่างนะครับ อยู่ในอ่างก็จะมีประชาชนเขามา ทำ เอ่อทำห้าง ทำห้างทำอะไรต่างๆไว้ เพื่อ ทำมาหากินดักปลาพักผ่อน ตรงนี้ก็ถ้าเกิดจะมาพักผ่อนตรงนี้ก็มาได้ครับ มาได้มี ทิวทัศน์สวยงาม ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก แล้วก็ การเดินทางสะดวก การเดินทางสะดวกสบายครับ ฝั่งโน้นก็อย่างที่บอกครับ ฝั่งโน้นก็เป็น สนามบินเล็ก แต่วันนี้ไม่ไม่เห็นมีล่มขึ้นล่มลงไม่เห็นมีไม่มีแม้แต่ พารามอเตอร์ น่าจะสภาพอากาศน่าจะไม่ไม่ดีนะครับ ดูจากข้างบนแล้วก็ ไม่แน่ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ เอาแน่ไม่ได้ แต่ท้องฟ้านี่สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม สวยงามยามเย็น สวยงามยามเย็น ถ้ามีเวลาก็มาพักผ่อนกันได้ครับ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะนะครับ มี พารามอเตอร์ มีโดดร่ม มีสนามยิงบงยิงปืนอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ฝั่งโน้น การเดินทางรอบอ่างสะดวกสบายครับ ถนน ถนนดี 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 ตอนนี้ก็ ถนนก่อสร้างเสร็จหมดแล้ว เดินทางสะดวกครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มาลงทุนไว้นะครับ มาลงทุนไว้สองหลัง เดี๋ยวสักพักก็น่าจะสัก สักสองทุ่ม สองทุ่มนะ ถ้าไม่มีธุระอะไรก็จะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่า ผลประกอบการเป็นยังไง แต่จากที่ ดูสภาพแล้ว ค่อนข้างที่จะเยอะ กุ้งค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่า เขาจะเข้ามาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ครับ แต่ตอนนี้ก็มองเห็นตัวอยู่ แต่ถ้าถ่ายกล้องก็คงจะมองไม่เห็น ถ้าเกิดมองไปตรง ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็น มีอาการยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ข้างๆ ที่เรา ทำดักไว้ ก็เดี๋ยวสองทุ่มเรามาเจอกันอีกทีนึงครับ ถ้าเกิด ไม่ดึกมากก็ ก็คงจะมาแหละ ถ้าเกิดฝนไม่ตกเดี๋ยวมาดูกันอีกที ครับผม